นี่
เอ้าตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง มิวอันนี้ทอนอันนี้80 บาทนะเดี๋ยวทอนให้พี่หน่อย
ค่ะ ได้ไหม
นี่ของแถมลูกค้านะคะเสื้อกันฝน เผื่อได้เอาไปติดไว้ใต้เบาะได้ใช้แน่ถ้าฝนตก
หน้าฝน
แล้วก็มีน้ำยาเคลือบเงาค่ะน้ำยายางดำนะคะ
หนูยังไม่ได้
แถมสติกเกอร์ไปนะตัวนี้
กด ติดตามใจพ่อเลย
ตัวใหญ่ ตรงนี้เหรอ
มีเบอร์ก็ขอเบอร์ไว้มั่ง
แล้วก็แถมจุ๊บลมไปคู่หนึ่งนะคะ
มีสติกเกอร์
ยายพ่อย
จ๋า
มีเบอร์ให้หนูไหมคะ
เบอร์ ขอเบอร์เลยเหรอ
1,520
สาวๆขอเบอร์พี่แล้ว
ตอนนี้แผลเขาเบอร์
จะโทรมาสั่งอะไรเหรอจ๊ะตัวเล็ก
นู่น
จ๊ะ
จะโทรมาสั่งอะไรคะ
โทรมาว่าหนูไม่ได้กด ติดตามให้ยายฝ้ายเลย
ไปดูในน้องพี่ฝ้ายนี่น้องพี่ฝ้ายมีผู้หญิงผู้ชายในท้องอ่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงเหรอรู้ได้ไงอะ
หนูชอบผู้หญิงผู้ชายคะ
ฮะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะเธอ
จ้า
นี่
เพิ่มชุดโซ่สเตอร์สปาร์ค100 ชุด ใช่ใช่
นี่ครับวันนี้
เขารู้อยู่แต่ว่าให้เขาเปิดบิลแล้วก็เอาของขึ้นรถมาเลยนะ
อ่ะ ถือ
ไม่รอบที่แล้วเราเคยสั่งแต่ทีเนี้ยเขาเป็นส่งตามไง
อันนี้ของยายเหรอ
ใช่ครับ
ของเราค่ะลูก
เออนั่นแหละ ทีเนี้ยเราจะให้เขาของนะขึ้นรถมาเลยคือบอกให้เขา
ถือไว้นะคะ คุณ สวัสดีค่ะ
เอ้าทำไม